สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับเบาลิมื้อนี้ก็เบาลิก็มาหาแม่น้องหนิงหรือว่ามาหาน้องหนิงแต่ว่าน้องหนิงก็บ่สามารถไปเข้าคลิปได้เพิ่นบอกแล้วเนาะเพราะว่าเว้าอะไรสิให้ไปพี่น้องไปเพื่อไปบ่เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยพี่น้องไป
ไปว่าอยู่
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคพี่น้อง
ไม่ค่อยเปิดเลยเฮ้ยเบิ่งเนาะช่องในตู้
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดเปิดแล้วนะ
โอเคเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อ
สบายดีเด้อแม่
สบายด
โดยสบายีดี
บ่ทุกผู้คน
โอ้สบายดีบ่แม่
สบายดี
กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ยังไม่ได้กิน
บ่ทันกินอยู่
กินแล้วอุกใจลูก้มาทีเดียวมาเรื่องมาลาวนี่แหละ
โอ โอ้ยลูกมาเพิ่นอุกใจอย่าอุกใจแม่ลูกก็เข้ามาเยี่ยมยามทำข้าวเนาะ
แม่น
แม่นมาเยี่ยมมาบุญนะ
อ่ะเยี่ยมมาหัว
แม่ว่าอุกใจเดี๋ยวนี้ก็อันนั้นแหละเนาะแต่ลูกก็บ่สบายใจแล้วเว้ามาแล้วอุกใจ
เอฟ ซี ก็ด่าหัวชุบลูกเด้อบัดนี้อ๋อแต่
ไม่หมด
หัวอยากก็ได้โอ
น้อง้หนิง
สถานการณ์บ่คือเก่าเลยเข้ามากันเนาะเนาะ
คือแล้วลูกคือแหละ
เพราะว่า เรื่องราวมันก็บึ้มบึ้มบ้ามๆแน่น้อยหนึง
แม่น
หรือว่าอะไรก็มีแต่ว่าทั้งทีมงานนี่ทั้ง เอฟ ซี เพิ่นก็อยากฮู้
แม่น
ฮอดใช้แล้วกินนี่
ไหมจ้ะ
บ่ของเรามันบ่ได้เห็นนะ
อ่า
เจ้าเอาไหมจ้ะ
ก็คือทางทีมงานเฮานี่เข้ามาเนาะก็ เอฟ ซี อะไรเพิ่นคอมเมนต์มาหลายๆเพิ่นบ่ได้ทันให้ฮู้เหตุผลอีหยังว่าซั่นซะเพราะว่าเฮาถ่ายก็บึ้มๆบ้ามๆไปแล้วมันก็จบไปก็อยาก
แม่น
ถือว่าเป็นคลิป อันอธิบายก็ว่าได้ แต่ว่าขอถามทั้งแม่ทั้งน้องเพิ่นมาเข้าคลิปนำบ่ได้บ่นี่
ก็ไล่คันเอาเข่าอะเอาเข่าก็ได้
โอ
เอาใจลูก
้
เออ
เราให้บ่คันเอาเข้ามา
ให้
อ๋อ
นั่นน้องให้
ย่าน้องให้แล้ว
แม่น
แสดงว่าหลังจากที่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นมาแล้วน้องเพิ่นมีมุมเพิ่นให้บ่
ให้น้องให้เอาเข้ามากะไล่หังน้องให้
อ๋อ โอ
แม่น้ได้ครับบ่เป็นหยังเนาะแต่ว่า
จังแสดงว่าสิ่งที่ถ้าเฮาเว้ามันก็บ่ได้ค่อยผิดปานใดเพราะว่าแต่ละคลิปเว้าอีหลีเว้าว่าเลยเว้าอีหลีเป็นคนเว้าว่าน้องกับอ้ายเพิ่นนั้นแนวใดก็มักกันอยู่แต่ว่ามันก็มีเหตุผลบางอย่างที่บ่เข้ากันแล้วเลย
แม่น
แบบว่า มันบ่เข้ากันแล้วก็บ่สามารถที่ไปต่อกันได้
แม่น
นะเนาะก็
น้อง
อยากให้แม่และเป็นผู้อธิบายในมุมมองของน้องเพิ่นน้องเพิ่นได้เล่าสู่ฟังอยู่บ่มุมมอง
ก็เล่าให้ฟังอยู่น้องก็ว่าเอาไรคำอ้ายอยู่ซะก่อน ก็เอาอยู่พี่เนี่ยน้องเอาเอาซะก่อนมันดึงกันแล้วน้องจังสิไปไล่อันนี้อ้ายบัดว่าอ้ายก็ว่าบ่อยากอยู่น้องก็ว่าบ่อยากไปแม่สิคมลูกไปก็ก็คมบ่ไล่ถ้าแม่นลูกมักดีก็ลูกอยากไปนั่นแม่ก็ห้ามบ่ได้แม่ก็ตัดสินใจให้ลูกเบิดคู่ทางมันหักลูกนั่นมันจังมันเป็นนี่ไดแม่บอกมันก็ว่าเอาอยู่
อ๋อ
มันก็บ่ได้ตัดวิเศษคำเอาไปเพิ่นเอาเฮาไปอยู่ผู้เดียวผัวคำว่าเป็นผัวก็เอาเฮาไปปะเป็นปู่น้ำยาเฮาก็คนบ่ฮู้คำว่าอยู่น้ำลูกน้ำผัวนั่นก็ก็สิว่าอยู่ว่าเอาผัวเอาผัวอยู่คนบางอื่นมันว่าเฮาอยู่ไปไล่บ่แม่เฮาก็บ่ฮู้ชึกหยังเฮาก็บ่จักทางไปทางมาเฮาก็บ่จักว่าสิเฮ็ดหยังไล่เฮาก็ยังบ่เคยไปมันว่าไปอยู่น้ำเพิ่นก็อยู่กับลูกกับผัวนั่นอยู่ได้เฮาเอาเฮาไป
โดย โดยโดย โดย
มันก็เว้าสิได้ตอบแม่น่ะเอาเฮาไปได้เพิ่นไปพุ่นก็จักเพิ่นสิมามื้อนี้มื้ออื่นเฮาก็บ่ฮู้เพิ่นไปบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเพิ่นก็ไปหาเงินหาคำเพิ่นก็ให้เฮามาอยู่นำพ่อนำแม่เพิ่นจักเฮากินได้ส่ำใดอย่าไปบ่แม่นบ้านเมืองเฮาเฮาก็เป็นใจแปลกๆเฮาอยากมาเฮาสิเฮ็ดอีไดซั่นแม่มันก็เว้านำแม่ซี้แหล้ว
โดยโดย
โอ้
เฮานั่นไปบ่ได้อยู่พี่เฮาเอาเอาอยู่พี่มันดื้อก่อนก็ไปไล่ไปบัดอยากเอาน้องไปอยู่นำแม่นั่นน้องมันบ่อยากไปน้องนั่นน้องตอบแม่ซี้แหล้ว
โดย แบบว่า แปลว่าความหมายไปอยู่นำแม่นี่ความหมายที่ว่าแปลว่าอ้ายเพิ่นนี่สิไปเฮ็ดเวียกอยู่พู้นเนาะถ้าว่าไปอยู่นำแม่ก็อยู่ได้ไปได้ถ้าว่าอ้ายเพิ่นอยู่นำหั้นนะพี่น้อง
แม่น แม่น มันก็บ่ได้ตัดวิเศษ
แต่ว่าสิให้อยู่กับแม่สองคนก็ยังบ่รู้แบบว่าสิวางตัวแนวใดจักสิเฮ็ดหยังหั้นนะแบบว่าบ่มี
แม่นคน
อ่าสามีหรือว่า
แม่น
ค่อยเว้าค่อยคุยแบบว่าอันนั้นกันหั้นนะพี่น้องสิคุยกันเข้าใจกว่า
แม่น น้องนิงกับไผสิ
ว่าง่ายๆคนบ่เคยไปทางใด
แม่นเว้าง่ายง่าย
คนยังบ่เห็นหยังว่าซั่นซะบ่เคยไป
แม่น
แม่นแม่น
ไสแล ความคิดแต่สิบ่ค่อยหลายแน่
แม่น
การที่
สิ
แม่น
ว่าตอบมาก็ตอบโดยที่บ่ได้คิด
แม่นสิ
และ
แม่น
บ่ต่างหยัง
เฮ็ดให้อันบัดนี้หลังจากที่น้องได้ตอบมาไปซั่นแล้วบัดเฮ็ดให้อันการไปต่อไปต่อบ่ได้ว่าง่ายๆซะ
แม่น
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 ใน
น้องก็บ่ได้ว่าบ่
ในมุมมองของน้องเพิ่นน่ะ เป็นแบบว่าน้องเพิ่นน่ะบ่เคยไปไสและไปไสก็มีแต่ความย้านกลัว ไปได้อยู่แต่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาคันสิไปในเมืองในยามน่ะคันบ่มีผู้ดูแลน่ะมันไป
แม่นแม่น ไปบ่ได้
บ่ได้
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 ย้าน
บ่มีทางเดินมีแต่อยู่นำแม่เห็นไผก็ไปสิไปไสบุญทานนำบ้านมันก็บ่ไปอยู่แต่นำแม่นี่
มีแต่ไปกับแม่
ไปกับแม่นี่ว่าไปอยู่กับผัวก็คำว่าเอาเป็นผัวนี่ก็อยู่กับผัวใครอยู่นั่นว่ากินหยังก็กินมานอนกับลูกกับผัวนี่ต่างคนต่างนอนย่าก็อยู่แต่คำว่าเอาเป็นแม่เป็นย่าก็อยู่แต่ย่าลูกก็อยู่แต่ลูกยามไปยามมาเฮาก็ไปผู้เดียวเฮาก็ย้านแหน่เฮาก็คนเป็นคนลาวไปอยู่นำเพิ่นจักสิคนดีคนชั่วมันว่าอนาคตเฮาก็บ่บ่เฮาก็บ่ฮู้เฮาไปอยู่บ้านเพิ่นมันแบบเว้าสินำแม่นั่น
แต่ก็ มัน แบบว่าเป็นความย้านกลัว
ย้านกลัว
แต่ว่าที่จริงแล้วเพิ่นก็สิดีคือกันหั้นล่ะเนาะ
อ่ะย้านใจย้านนะ
คือว่าเพิ่นก็แม่เป็นแม่ผู้หนึ่งหั้นล่ะ
มันก็ย้านเพื่อไว้มันบ่แม่นย้านแม่ย้านคนต่างลาวต่างอื่นนั่นแหล้วแต่แม่น่ะบ่ย้าน
พี่น้องเอ้ย แต่ว่า คนบ่เคยไปหั้นนะบ่เคยไปไส
ย้านคนถิ่นคนบ่เคยไป เว้านั่น
ว่าเป็น
ว่าอยู่กับลาวบ่คันว่าเอาอยู่เป็นครอบเป็นครัวอย่างนั้นน่ะไปใส่นั่นเอาไรน้องมันย้านอ้ายปะไว้หั่นน่ะ
มุมมองของน้องเพิ่นน่ะบ่แม่นว่าย้านแม่ย่าย้านคนแถวบ้าน
ย่านคนอื่นมันบ่ย่านแม่ย่านั่นย่านคนอื่นแต่ว่าเฮาก็อยากไปป่ามาดงนะคนมีไร่มีนาลาวกะเฮาก็อยากไปเที่ยวเป็นไร่เป็นนาได้เนาะไปหาอยู่น้ำเพิ่นหาหยังก็หาแล้วแต่หาก็มากินก็แม่นก็คือญาตินั่นนะน้องนั่น
ว่าซั่นถ้าแถวบ้าน อ๋อ
มีผัวไปก็ลูกกับผัวมันก็อยู่ไร่มันว่ะนะน้องนั่นเพื่อสิค่ำมันว่ามื้อนึงมีเดือนนึงมันมีจักวันมันว่าเฮาก็คือสิฮอดอยู่ฮอดผัวก็เพิ่นก็อยู่แต่เพิ่นมันว่าก็เว้าสิได้นำแม่นั่นคนนั้นคนน่ะผัวก็อยู่กับผัวมันว่านี่เราก็อยู่บางอื่นกูสิว่าได้ไรฉันรู้กูสิให้มึงไปเว้าหลายมันผัดก็ว่าบ่เอาก็บ่ได้เว้ามันก็ว่าเอาอยู่ก็สิฮอดอยู่อ้ายเมื่อก็ให้แม่เว้าหลายก็ให้
อ๋อเว้า
แต่ให้น้องมาถ่ายน้องบ่ได้น้องก็คิดฮอดเพิ่น
ให้บ่
ให้น้องนั่นให้ก็คิดฮอดอยู่
ร้องไห้
เว้าหลายบ่ได้เนาะตาแล้วแดงโลดเนาะ
บ่ได้ ให้ให้ตะวันแม่เว้าหลายก็ให้คิดฮอด
แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่ เอฟ ซี ได้เพิ่นบ่เข้าใจแล้วก็เว้าว่าง่ายๆทางทีมงานเราก็บ่เข้าใจคือกันว่าในมื้อที่อ้ายเพิ่นกลับไปน่ะบ่มีไผย่างไปส่งเพิ่นเลยหั้นนะ
แม่นก็
ด้วยความที่ตัวนั้น
ขอบุญขอบคุณเพิ่นอยู่ข้างน้องไปบ่ไล่ขอโทษขออภัยน้องหนีไปแต่มันให้แม่ก็ให้พ่อแม่แม่ก็บ่กล้าไปแม่ก็ให้กระจื้อกระจื้ม
อืม
น้ำตาตกยาวๆอยู่แม่น่ะบ่ได้ไปอีดีก็ยอมเพิ่นอยู่ขอโทษเพิ่นบอกน้องน่ะมึงบ่ได้ไปก็ขอโทษขออภัยอ้ายแน่ขอบุญขอบคุณอ้ายแน่เว้าบ่ไล่เฮานั่นอยากให้จะได้น้องนั่นก็ให้อีดีน้องก็ให้กระจื้อกระจื้มอยู่แม่ก็ให้พ่อแม่
จุก มันจุกจิตใจบ่แบบว่ากั้นน้ำตาบ่ไหวแบบนี้บ่กันจะไป
กันน้ำตาบ่ไหวค่อยเงียงอ้ายมันบ่เข้ากันนี่แล้วน้องน้อยกันบ่ได้อ้ายก็บ่
โดย
เพราะว่าคุยกันมาโดนนะ
อยู่น้องก็บ่ไป
โดยโดย
คุยกันมาโดนนะแบบว่าเออในเมื่อที่ว่ามาโดนเฮาแบบยังบ่ได้นั่งคุยกันน่ะก็คือว่ามานั่งก็นั่งอยู่นำกันเบิดมื้อซื่อมื้อน่ะถามมาแล้วไปถามเบิ่งเพิ่นก็ว่าบ่ได้คุยกันถามผู้นี้ก็ว่าบ่ได้คุยถามผู้นั้นก็ว่าบ่ได้คุยโลดนั่งเบิดมื้อซื่อ
แม่นก็นั่งมีแต่แม่แน่เว้ากับเพิ่นคุยลูกทางนี้คุยลูกทางนี้อยู่
เพราะว่าในความอันนั้นก็คือในคำนั้นคำเดียวที่อ้ายเพิ่นได้ยินว่าน้องหนิงตอบโดยบ่ได้คิดกับคำถามของยูทูบเบอร์เนาะกับ
แม่น
ยูทูบเบอร์ที่ถามว่าประมาณนี้ถ้าเพิ่นมาขอมาแต่งแล้วสิมาอยู่นำเพิ่นบ่
เพิ่นก็บ่ได้ตอบเพิ่นก็บ่ได้ตอบน้องมีหยัง
โดย
มีแต่แม่เว้าว่าสิถามสิเอ็นลมกันกะก็สิมีความยาวไปอยู่กับบ่จักแล้วเพิ่นก็บ่ได้ตอบเลยมีแต่แม่นะเว้าคนมาหากันมันก็ต้องล่องลอยเอ็นลมกันไปมื้อหนึ่งสองมื้อมันจังรู้สึกนี่มาล่ำข้าวแบบนี้แต่นั่งคนละข้างมันบ่เข้ากันแต่มักเขาบ่เว้ากันไล่ มีแต่มองเบิ่งกันซื่อๆมีแต่ไห้ฮ้องหากันซื่อๆมันงึดง้อลูกอยู่จังว่า
โอ้
น้องหนิง
ก็บ่เข้าใจคือกันคำว่าคำว่ารัก
มันเฮียทีมชายเด้
แบบว่าสิเหี้ยหรือบ่เหี้ยก็แบบบ่บ่ยอมบ่ยอมต่างคนต่างบ่ยอม
ยอมออยหน้ามาคุยกัน
คุยหากันนะ
แม่น อ้ายอ้ายเพิ่นก็ว่าว่าเออบ่เอาก็บ่เป็นหยังตอบแม่น่ะบ่เอาก็บ่เป็นหยังลูกก็บ่ได้ว่าหยังน้องไปอยู่นำอ้ายบ่ได้ก็บ่เป็นหยังแม่เอ้ยว่ะเออก็
บางเทื่ออ้ายเพิ่นน่ะเพิ่นรักน้องหนิงแรง
เพิ่นก็เพิ่นก็อธิบายให้ฟังอยู่นั่งนำแม่น่ะ
เพิ่นรักน้องหนิงแรงเนี่ยเพิ่นได้ยินคำแล้วเพิ่นเลยเว้าหยังบ่ออก
เพิ่นต้องต้องปล่อยไป
แม่น
แม่น
แม่นแม่น
เพราะว่าอ้ายเพิ่นได้เว้ามาอั่นแต่สิใดแต่สิใดอยู่แล้วแบบว่า
แม่น
ถ้าวันใดวันหนึ่งมีคนที่ดีกว่าเพิ่นให้ปล่อยน่ะแต่เก่าก็ได้
บ่ แบบว่าอั่นเพิ่นบ่ยอมแบบว่าสิอ่าบังคับจิตใจของน้องน่ะเว้าง่ายๆซะ
แม่นแม่น
แม่น
อ้ายเพิ่นเว้าแต่หลายมาอยู่แล้วตัวนี้
แม่นเพิ่นก็เป็นคน
ในเมื่อที่ว่าน้องบ่รักเราสิเฮ็ดให้น้องเพิ่นรักก็ต่อไปสมมุติเราได้เอาไปเป็นผัวเป็นเมียเพิ่นเว้าตามที่เพิ่นเว้ามันก็สิยากเพิ่นว่าเพิ่นเลยบ่กล้าเว้าหยังบัดนี้แทนที่สิน้องสิรักอยู่ก็เราก็บ่ฮู้นำน้องอีกบัดนี้
แม่น แม่น
อ่าน้องก็บ่เว้าหยังน้องเป็นคนเว้าน้อยอยู่แล้ว
แม่น ไผก็ไผก็เห็นอยู่เนาะ
ปกติก็
เอฟ ซี ทั้งหลายก็น้องบ่มักปากมักเว้าแม่ก็บอกอยู่
เพิ่นให้น้องมาอั่น
น้องก็บ่มี
ออกคลิปก็สิให้อีก
ออกคลิปก็ออกบ่ได้
บ่ได้ให้
อธิบายบ่ได้
บ่ได้ดอกบ่ได้น้อง
อธิบายบ่ได้อยู่น้องเป็นคนซื่อๆแบบเว้าหยังบ่ค่อยนั่น
น้องให้ อืม
อธิบายบ่ได้ก็คือ
บ่ได้
เว้าง่ายทีมงานเฮาก็เห็นเบิดทุกคนว่าทางนั้นเฮาเว้าว่าออกคลิปบ่นางแต่สิให้อธิบายความจริงอย่างซั่นจังซี่น้องเพิ่นยังให้เลยกินนี้เนาะ
ให้แล้วให้ก่อนแล้ว
แม่น
อันนี้ก็ทีมงานเฮาก็
น้องให้
ยืนยันว่าน้องเพิ่นก็อ่อนแออีหลี
แม่น
ขอบบุญขอบคุณพวกอ้ายหลายๆก็มกขอบใจทั้งหลายที่ทั้งหลายกับน้องอันนี้มีแต่ให้กับให้บ่แม่นว่าให้แต่น้องคือขึ้นมาลูกให้แม่ก็ให้นำกัน
ในด้านนี้ เจ้าก็ให้บ่
ให้
ให้หยัง
ให้กี่ฮอดลูกบ่เข้ากันนี่แหล้วให้กี่ฮอดลูกมันบ่ได้ไปใจกันนี่แหล้วมันบ่พอสิไปนำกันได้แล้วพอดีแม่อุกใจแม่ก็คิดฮอดเป็นลูกก็คิดฮอดแล้วเพิ่นเป็นคนดีมันหนักลูกบ่ได้ใจนี่แล้วลูกก็บ่ไปแต่ว่าเฮาบ่ไปก็เอาให้เฮาไปเอาเฮ็ดครัวกับเพิ่นก็บ่ได้อยู่นำเฮาอยู่นำกันพอดีสิฮอดไปไปป้าเฮาได้เฮาสิอยู่นำไผอยู่นำย่าก็
โดย
แบบว่าคุยกันมันโทรศัพท์โทรศัพท์เวลาอ้ายเพิ่นโทรมาแต่กี้แต่ก่อนก็เจ้าก็เคยคุยกันอยู่บ่เคยคุยแบบ
แม่น คุยอยู่
กับเพิ่นกับหยังเพิ่น
เว้าอยู่
เคยเว้าประเด็นนี้เนาะ
ก็ถามเคยถามแนวนั้นแนวนี้อยู่บ่
ถามอยู่ เพิ่นก็ว่าโอ้ยเพิ่นว่าคำว่าเอาน้องมาอยู่นำนั่นน้องสิอยู่ไร่อยู่บ่แม่ก็ยังบ่ฮู้น้องบ่เคยเดินไปทางใดจักเทื่อลูกเอ้ยเจ้าคุยกันเองแม่ก็รับให้บ่ได้แต่แม่ให้ให้น้องเอาอ้ายมื้อมื้ออยู่นำอ้ายพุ่นก็ยันน้องบ่ไปคำว่าน้องสิเอาอ้ายให้อ้ายมาอยู่พี่ก็ยันอ้ายบ่อยู่เดี๋ยวจุเจ้าคุยกันเองคำน้องสิไปนำอ้ายก็จุเจ้าคุยกัน
แต่กี้เห็นบ่
แต่แต่เพิ่นคุยกันบิดนั่นแม่ก็บ่ได้ห้ามถามกันเองโลดว่าน้องก็บ่เคยไปเลยจักเทื่อว่าแต่อ้ายมาถ่ายคลิปแต่ลายมันก็ยังบ่มีความเว้าความว่าว่ะ ใดก็ยาเพิ่นว่าเมื่อบินโตกันก่อนเพิ่นก็เว้าสิได้แม่หน้าตัวจริงก่อนแม่เอ้ยไม่เห็นตัวจริงแหละที่ใดก็ยาเป็นไปบ่ได้ก็แล้วแต่ล่ะว่าบ่เป็นหยังตอบแม่ตะกี้กะ
โดยก็ต้องถ้าถ้าเป็นเฮาก็ต้องตอบแบบนั้น
กะเพิ่นว่าให้เป็นพี่เป็นน้องกันเป็นน้องฮักน้องแพงต่อไปแม่เอ้ยเมื่อน้องลอยกันบ่ได้กับน้องนิงกะเป็นไปบ่ได้กะให้เป็นน้อยอ้ายฮักอ้ายแพงเป็นลูกฮักลูกแพงกันเด้อแม่เด้อเราก็เว้าสิแล้วบ่เป็นหยัง
แม่น
อืม
ไม่เสียมกเสียใจเราอะ
โดยแบบว่าเพิ่นเว้าย้านย้านให้เจ้าน่ะเสียใจเนาะ
เว้ากับแม่นะ
อืม
ว่าบ่เป็นหยังเราอะก็เว้าสิแล้วให้อ้ายเมื่อเบิ่งน้องก่อน
เพิ่นจังเว้าไว้นั่นน่ะ อ๋อบ่เป็นหยังดอก
บางเทื่อน้องบ่เอาอ้ายอ้ายบ่เอาน้องก็บ่
แม่น
อ้ายเก่งกระดอ
เป็นหยังเมื่อเห็นตัวจริงแล้วก็บ่เป็นหยังเราอะ
ความหมายน่ะ
อืมเป็นหยังดอก
เราก็เว้าความเป็นแฟนคุยกับแม่ตะกี้นะ
เลาก็สิเว้าแนวนี้ แบบว่าบ่อยากบังคับ
เขาก็ว่าว่าน้องนิงนี่เป็นคนผอมๆก็อ้ายเมื่อก่อนอ้ายนี่เป็นคนแก่บางเทื่อเมื่อน้องนิงบ่มักคนแก่ก็อ้ายก็บ่ว่าหยังถ้าว่าอ้ายเมื่อเห็นน้องผอมก็อ้ายก็บ่ว่าหยังเราอะเราก็เว้าอยู่นำแม่
หรือว่า
อันนี้อะทางอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอก
นั่น
แต่ว่า เอฟ ซี บางเทื่อเพิ่นบ่เข้าใจ
โดยโดย
อ่าเพราะว่า ว่าคนสองคนในเมื่อเพิ่นไปกันบ่ได้แล้วเพิ่นไปนั่นอ้ายเมื่อวานนี้อ้ายเพิ่นก็ยังบอกอยู่ว่าว่าบ่อยากให้ดราม่ามาลง อ่า
น้องเนาะ
ทั้งน้องหลายอ่าอ้ายเพิ่นก็สงสารน้องอยู่แม่น
แม่น คุยตะกี้กับแม่
แนวใดอ้ายเพิ่นก็ยังหวังดี
แม่นแม่น
ยังฮักและหวังดีเนาะ
แม่น
โดย
ระวัง
เราก็บ่แม่นว่าเอาได้เอาบ่ได้ก็แม่นเราว่าสิว่ามาเอาโลดดอกเราก็อยากมาดูแลมึงก่อนมาเห็นโตกันก่อนแม่มาเห็นโตก็มาดูมายามแม่กันยังดีว่ามายามน้องยามนุ่งมาเบิ่งครอบครัวแม่แน่เป็นจั่งใดทุกข์ยากก็มันอยู่น้ำคลิปว่าเป็นจั่งใดก็ให้มาเห็นโตกันน้องนิงก็ได้ว่าเราก็มามาได้น้องนิงบ่เอาอ้ายอ้ายก็บ่ว่าหยังอ้ายบ่เอาน้องนิงก็บ่ว่าหยังเราว่าคุยกับแม่ตะกี้ก็เออก็มาไล่น้องก็ว่ามาไล่
ก็แสดงว่าเรา
แล้วก็คนบ่ได้เว้ายากดอก
ทำตาม คุยกันนะเด้
ว่าทางอ้ายเพิ่นน่ะใจเกินร้อยอยู่แล้ว
แม่น
คันเพิ่นได้เว้าคำใดน่ะคำนั้นเพราะว่าเพิ่นมาก็คือมา
แม่น
เออเพิ่นเว้าเดือนธันวาเพิ่นก็เดือนธันวาเพิ่นมาเพิ่นเว้า
เราก็บ่ เราก็บ่ได้เป็นคนขี้ตัวดอก
แม่น
เราเป็นคนดีแล้วเรานั่นมาก็มาเราก็มาดี
แต่ว่าแบบว่า
แต่น้องนิงเว้าหยังก็เออเมื่อเบิ่งกันก่อนน้องนิงเว้าได้หลายก็เมื่อเบิ่งกันก่อนน้องอันเมื่อเห็นตัวจริงเราเห็นแต่น้ำคลิปเราก็เว้าสิแล้วเราตอบนี่กับน้องอ่ะเมื่อเบิ่งก่อนเราว่าน้องลอยกันบ่ไล่ก็บ่ว่าหยังเราว่าเออแม่ก็บ่ว่าหยังดอกลูกเอ้ยว่ามาเบิ่งจริงเราก็บ่ได้ว่าสิมามาเอาโลดดอกเราก็ได้เยี่ยมมายามนี้ น้องก็บอกอยู่มาเบิ่งกันก่อนเด้ออ้ายว่ะเบิ่งกันก่อนน้องก็พร้อมน้องก็ยาเมื่อได้น้องบ่เอาแล้วก็บ่ว่าหยังเนาะน้องเราอะมันเห็นกันเราอะ
ว่าในใจแม่อีหลีก็อยากให้เพิ่นเข้าใจกันฮักแพงกันแหล้วเนาะบ่อยากให้เป็นแนวนี้
คุยกัน แม่นแหละ บ่อยากให้เป็นแหละแม่น่ะอยากให้มันคือเว้าแหละมันเข้ากันโลดแล้วมันหนักบ่ได้ใจเฮาแหละลูกกะคันสิให้แม่ให้ไล่ให้เมื่ออยู่นำกะแบบคิดใส่ลูกนะ
ว่าซั่นซะ โดยโดย
คำว่าลูกเอ้ยแม่เอ้ยเฮาสิเมื่อเด้เจ้าห้ามเฮาบ่ฟังเฮาสิไปที่ใดก็อย่าเฮาบ่ไปเฮาบ่ฮู้แม่ก็ปล่อยไปเลยแม่บ่ห้ามอีกอันนี้ลูกว่าเจ้าสิให้เฮาเมื่อเจ้าสิให้เฮาเมื่อบัดนั้นเมื่อเฮาก็บ่มีอยู่นำเพราะว่าผัวก็ผัวก็ไปทางใหม่เพิ่นไปชีวิตแต่เพิ่นสิมามื้อใดวันใดเฮาก็บ่ฮู้แม่เอ้ยเพิ่นก็เป็นบ้านเป็นเมืองอยู่พุ่นสิให้เฮามาอยู่นำแม่เพิ่นก็แม่นอยู่ดอกลางเทื่อย่าก็บ่ปากลูกไผก็บ่ปากนะเฮาสิเฮ็ดจังไดเป็นมันก็เว้าสิแล้วว่านำแม่นั่นเอามาเอาเมื่ออยู่ลำลาวอยู่พุ่นอยู่เฮือนบ้านนี่นี่นั่นเฮาจะเอาอยู่ดอกมันว่าเฮาก็อยากอยู่นำผัวคำไปนำผัวมันก็อยากอยู่นำผัวมันว่าสิแล้วเว้าจังนี้นะก็แม่นฟังลูกเว้าก็คิดสิลูกแม่ผัดเออก็แม่นอยู่เอา
อืม
เว้าเว้าง่ายๆแบบว่าคำว่าคำว่าแบบว่าบ่บ่บ่มีไผถามหรือว่าบ่มีไผตั้งคำถามแบบว่าคำว่าไล่เอากันลงไปเที่ยวไปเล่นก่อนนี่บางเทื่อบางทีอาจสิ
ผัวว่ะ แม่นแม่นอยู่
มีผลดีขึ้นกว่านี้เนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าอ้าย
นี่แบบว่า
อืม
อ้ายเพิ่นสิถูกคำตอบตัวนั้นยิ่งแบบตกคอนเลยนะคันแม่นเป็นไก่กะ
แม่นแม่นแม่น
แม่น
แม่นไก่กะยิงบาทเดียวปอกก็แล้วบินไปแล้วไก่กะมันปิ่นมันเหงาเลยได้
ถ้า ถ้าคนบ่จริงใจบ่ข้ามน้ำมาสองเทื่อ
แม่น
ข้าม
แม่น
แม่น
ทวีปเนาะ
เพิ่นก็จริงใจอยู่แม่ก็ดีมกดีใจแล้วเพิ่นมาหาลูกสาวใจเต้นใจตื่นแล้วบัดนี้มันโอ้ยแม่ก็โมกได้เลยบาดใจบ่พึ่งบ่ขึ้นลูกอะ
แม่น
โอ
แม่ก็ให้อันเธอขึ้นไปแม่ก็ให้อยู่ได้
้ย อันนี้บ่
ให้น้ำจิตน้ำใจนะลูกสิฮอดเพิ่นก็แม่นเพิ่นดีก็แม่นลูกโตบัดบ่ไล่กับเพิ่นสิแล้วให้ไปก็บ่ไปให้ลูกไปลูกก็บ่ไปเฮ็ดได้ซั่น
โดย อันนี้ก็บ่แม่นมุมมองที่ว่ามันผิดดอกแม่เอ้ยถึงว่าสิบ่ได้ฮักแพงกันต่อไปว่าน้องเพิ่นเว้าว่านั่นก็มันเป็นเหตุผลของน้องเพิ่น
อ้ายก็เว้าคือกันอ้ายก็บ่ไล่ก็บ่เป็นหยังเราก็บอกอยู่ตอบแม่แม่เอ้ยตั้งบ่บ่ตั้งแม่บ่บ่คิดก็อย่าเป็นน้องฮักน้องแพงกันก็ได้เราว่าบ่เอาก็บ่เป็นหยังเราว่าคือแล้วเราก็บ่ได้บังคับน้องดอกเราว่าน้องไปอยู่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเราว่าแต่น้องแม่อันลูกนี่อยากได้น้องเมื่อเลี้ยงแม่ก็เว้าสิแหละ
นะ
อืม
อยากได้ก็น้องบัดเมื่ออยู่บัดให้เลี้ยงแม่บัดผัวสมมุติว่าเอาลูกก็ลูกหนีป้าบัดสิอยู่นำไผก็อยู่นำผัวว่ะ
บัดนี้อันนี้ก็สิขอขอถามประเด็นแบบว่าที่ว่าอั่นเพิ่นคุยโทรศัพท์กันนั่นมื้อมื้อที่ว่าเพิ่นบ่ นั่นน่ะแบบเพิ่นตื่นเช้ามาเพิ่นได้มาสอนสู่เจ้าฟังอยู่บ่
สอนมันว่าแม่เอ้ยเพิ่นน่ะเว้าเฮาน้องมันอยู่ไสก็อยู่เฮือนเอ้าคันอยู่เฮือนน่ะคือมืดแท้มืดแล้วน้องนอนแล้วนอนแล้วต้องบีบแสงอันโทรศัพท์ให้อ้ายเบิ่งก็บีบบีบขึ้นคุ้งก็ยังว่าบ่คุ้งมันว่าคุ้งแล้วมันว่าคำคุ้งเลยคำว่าอยู่เฮือนนั่นใต้ไผให้อ้ายเบิ่งนี้โอ้ยน้องนอนแล้วมื้อใหม่ก็บ่เป็นหยังว่าอ้ายน้องอยากนอนน้องมาแต่ดินเรียนน้องติ๊กต็อกซั่นนะโอ้ยเป็นที่ใดก็ใต้โลดเพิ่นว่าเป็นหยังบ่ใต้อ้ายบ่เชื่อน้องน้องนี่มีผู้บ่าวมันก็ลุกไปใต้ไปใต้กับเพิ่นน่ะ
ทางอ้ายเพิ่นบ่เว้าว่าน้องมีผู้บ่าว
แม่นอ้ายว่าน้องมีผู้บ่าวแล้วน้องเป็นจังซี่ว่ะน้องคือว่าบ้านคือมืดแท้ว่าซั่นนะน้องก็สิใต้แสงโทรศัพท์ขึ้นเพิ่นก็ยังให้น้องออกมาใต้ไฟฟ้าอยู่ก็
ทางแสดงว่าถ้า
ใต้ให้อีก
เล่นติดถุง
ตอนนี้น่ะใต้มาแล้วเพิ่นก็ว่าว่าน้องเป็นหยังว่าคือบ่รับอ้ายก็น้องก็นอนว่ะรับยามดึกก็
ทีมงานซุมเฮานี่ฮู้อยู่แล้ว มันเป็นจะไดเนาะ บางเรื่องมันเว้าบ่ได้น่ะ
อยู่ว่ะเว้านั่นเพิ่นก็เว้าชี้มีผู้บ่าวนำไสน้องก็มันมีผู้บ่าวว่ะโอ้ยอ้ายจักอยู่ว่านะว่าจักนำไผมันว่าเฮาคือบ่ได้เว้าหยังมันว่า
มีคนเว้าบ่
มันก็บ่ฮู้คือกันแล้วว่าเราจังมีผู้บ่าวมันแต่ว่านี่ไดเราเป็นอย่างนี้แต่เก่าคือบ่เว้าว่ามีผู้บ่าวเว้าสิ
ชีวิตเหตุผลนี้บางส่วนอาจสิ
บาดนี้นั่น เราได้เว้าก่อนว่าน้องนี่มีผู้บ่าวนั่น
อาจสิมีส่วนแบบว่าเฮ็ดให้น้องหนิงตอบโดยที่บ่บ่ได้คิด
น้องนิงน่ะบ่ฮู้หยังน้องนิงน่ะบ่จักว่ามีผู้บ่าวผู้บ่าวในไสมันว่าเฮาบ่ได้ไปเฮาก็บ่ได้ไปไปแต่ที่แม่ให้น่ะ
แต่ว่ามันประเด็นนี้ก็เราบ่ได้ถามจากน้องหนิง
โดย
เออมันสอนให้แม่พังแม่ว่ามึงเว้าให้ละบ่
แต่บางทีก็มัน แม่น บางเทื่อบางทีมันอาจสิ
บ่แม่นมึงเว้าให้ละบ่บ่เฮาก็บ่ได้เว้าให้มันเว้าสิน้องนั่นฮักอ้ายฮักน้องส่ำใดเอาอ้ายฮักส่ำใดน้องฮักส่ำนั้นว่าซั่นนะนี่ตอบเพิ่นอ้ายฮักน้องส่ำใดน้องก็ฮักส่ำนั้นเพิ่นว่าเออบัดนี้นั่น
สมมุติว่าอันนี้ก็แบบว่ามันเป็นคำถามหนึ่งอีกเพราะว่า
ถ้าว่า แม่นมันก็สอนให้แม่พัง
เพราะว่าถ้าอ้ายฮักน้องส่ำใดน้องฮักอ้ายส่ำนั้นถ้าเมื่ออ้ายบ่ฮักน้องคือสิบ่ฮักเราบัดคิดไปอีกแบบนี้
อืม
มันก็ว่าว่าอ้ายฮักส่ำใดน้องก็ฮักอ้ายส่ำนั้นเพิ่นนะมันตอบคำนั้นมันเว้านั่นคำอ้ายฮักน้องส่ำใดน้องก็ฮักส่ำนั้นมันว่า
อ๋อ
น้องฮักเกินอ้ายฮักเกินร้อยน้องฮักเกินร้อยจังซี่บ่
อ๋อ
มันเว้ากันซี่นะมันเว้านะเพิ่นก็ว่าที่แล้วเพิ่นก็ว่าว่าเออน้องบ่ฮักก็บ่เป็นหยัง
โดยโดย
ว่า
ก็ถือว่าได้คำตอบแล้ว
น้อง
เว้าเว้าง่ายๆว่าแบบว่า
แม่น
อ้ายนั่นสิหาผู้ใหม่เพิ่นก็ตอบที่ได้คำน้องว่าบ่ฮักอ้ายก็สิหาผู้ใหม่มาเลี้ยงแม่
อ๋อ เว้าง่ายๆว่าเพิ่นได้ลงรอยคุยกันก่อนที่ว่าอ้ายสิมาเข้ามานี่
โดย
เพิ่นก็ว่าสิหามาเลี้ยงแม่คำน้องบ่มาเลี้ยงก็สิหาผู้ใหม่มาเลี้ยงแม่น้องนี่บ่มีอ้ายนี่บ่มีผู้เลี้ยงแม่อ้ายซั่นนะ โอ้ยคำว่าอ้ายเว้าไปซั่นก็คำว่าอ้ายยากับน้องก็น้องก็ย่าสั่งครอบสั่งครัวแด้ผู้นี้ก็คำบ่ได้น้องลอยกับอ้ายก็น้องก็สิยาอันนะผู้นี้นั่นมันสอนนั่น
สอนที่เจ้าฟังฮะ
เออมื้อเช้ามามันก็มาเว้าให้แม่ฟังโลดอ้ายว่าเฮามีผู้บ่าวมันว่ามันเว้าสิแล้วแต่เฮานอนอยู่เฮือนก็มาเว้าดังที่เฮาน่ะเป็นหยังบ่ไต้ไผนี่เล็งไผขึ้นสูงๆแล้วเป็นหยังโทรอันโทรศัพท์มันสุดแล้วอ้ายลุกมาไต้ไผอ้ายเบิ่งเพิ่นว่าก็ลุกมาไต้มาไต้ก็ยังว่าเฮามีผู้บ่าวอยู่ว่าเฮาบ่มีอ้ายน้องก็บ่ได้มีผู้บ่าว
เอา ก็สรุปเรื่องราวเลยสรุปสรุปมันมุมมองมุมมองของน้องเพิ่นน่ะคันสิเอาเอาไปก็บ่อยากอยู่แบบตามลำพังก็ว่าได้
สิได้ฉันน้องก็ตอบ
แม่นแม่นแม่นทำนองนั้น
เนาะ แบบว่าบ่แม่นว่าย้านแม่ย่าย้านย้านคนรอบ
แม่น
ตอนนั้นเพราะว่าเจ้าของเป็นผู้หญิงแล้วก็ต่างบ้านต่างเมือง
แม่น คนตะผู้หญิง แม่นด้านตัวนั้นแล้ว
บ่เคยไปไส
บ่เคยไปไส
ในมุมมองของน้องก็เลยย้านกลัวก็เลยตอบไปแบบว่า
น้องก็เป็นคนผู้น้อยมันบ่แม่นเป็นคนใจกัน
แบบนั้น ว่าบ่ไป
น้องเป็นคนผู้น้อย
เอาสรุปเรื่องเลย
อืม
ก็ย่านแน่
เดี๋ยวจบคลิปเลยตู้
แต่ใช่น้องมาเว้ากับน้องให้บ่ได้น้องนั่นถ่ายบ่ได้น้องนั่นขอโทษขออภัยนำพวก
สรุปเลย
ให้ทางตู้เวียงสรุปเรื่องเลย
อ้ายเพิ่น ให้
แต่ว่าเฮาก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
อ่า
นั่นคือเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างก็ในเมื่อที่ว่ามันนั่นไปกันบ่ได้ว่าซั่นซะ
โอ้ย
ก็อยากให้เข้าใจกันทั้งสองก้านสองฝ่ายเนี่ย
โอ้ย
แม่นมันก็
เอาเว้าตรงๆกับทั้งแม่ทั้งครอบครัวนี่บ่ได้เครียดทางด้านอ้ายเพิ่น
บ่ได้เครียดแม่น่ะ
ทางอ้ายเพิ่นก็บ่ได้เครียด
บ่
แม่น
เนาะ
แม่นทาง
เครียดหยัง
ทางทีมงานเราถามมาเรียบร้อยแล้ว
อ้ายบ่ได้เครียด
แม่น
พี่น้อง
ถึงต้องการโทรหากันพ่อแม่ไอ้น้องน้องนิงกับ
ก็ บ่เข้าใจกันด้วยดีก็ว่าได้
น้องนิงก็บ่ได้ปะน้องนิงว่าเฮาสิฮอดเฮาก็สิโทรอยู่บอกลูกมันโทรหาอ้ายโทรอยู่น้องอะสิโทรอยู่
โอเคโอเคแม่บัดนี้เนาะ
ได้ซั่น
จังใดก็สู้ต่อไปอะไรแม่เนาะเริ่ม
แม่น
เริ่มใหม่หรือว่าพักใจก่อนจักหน่อยก็ได้บัดนี้
แม่น
น่าจะเบิ่งตอนต่อไปพุ่นละสิเป็นจังใดกันเนาะ
เลย
รอตอนต่อไปอีกครั้งหนึ่งพี่น้องถ้ามันมีตอนต่อไปกะแต่ว่าถ้าบ่มีแล้วก็แล้วไปทางทีม
แม่นแม่น
งานพวกเฮาก็อยากให้ฮักแพงกัน
เป็นพี่เป็นน้องแม่น
เรื่อยๆแหล้ว โดยโอเคบัดนี้จังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ
สบายด
โดยสู้ต่อไปไหมสีบายดี
ไปกูกูคนโลก